สวัสดีครับ
ที่น่ารักทุกคน
เราไปทำบุญกับแม่หน่อยกัน
อ่ะ ไป
เอาลูก เอาหน่อย
ขอบคุณครับ
พี่วัด พี่วัดแม่หน่อยอยู่นี่
แล้วเงินเราอยู่ไหน
แม่อยู่นี่
แม่หน่อย
บุญด้วยครับแม่
อันนี้ เอฟ ซี ฝากมาทำบุญแล้วก็ศิวดันศิว
ศิวดันเออ
แล้วผู้ดังอยู่ค่ะ
อาศิวดันกระดัน ศิวดันกระดัน
ไม่หน่อยไม่หน่อย
อันนี้แม่อาพรแล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็ศิวดลร่วมกันครับ
แม่
แม่อาพร
แม่หน่อยค่ะนี่พี่สุสายยาย
พี่เปรมพันบาทแล้วศิวดล
ค่ะ ร่วมทำบุญด้วยนะคะ
ครับอย่างเงี้ย
ทำเด็กคนแม่ แม่นายทำด้วย
ใครทำใครได้ก็ต่างคนต่างทำ
พี่เปรมห้าร้อยบาท ก็ศิวดลห้าร้อยบาท
แม่นายทำเผื่อกันไม่ได้นะบุญอ่ะ ใครทำใครได้นะเออ
กำลังทำบุญนะ
เราเกิดมาชาติเดียวก็ทำบุญมีโอกาส
มารวมทำบุญมันน้องอุ๋งอิง
ใครคือหนูอ่ะ หิวแล้วอ่ะ อืมอร่อยมากเลย แต่บอก แล้วกินกับอะไรดี
มันเป็นระบบอัตโนมัติ
โอ้ยเขียนไอ้เขียนเลยนะแอนที
อุ้ยอ่านออกอยู่
ปิดกล้องเลย
มึงปังเด้อแม่แม่เด้อบังคลิปนี้เด้อ
ขึ้นไปถ้าไปที่เป็นหัวหลอยอีเวอร์อีก จิเตรียมยางไปดิมัน
โอ้เจ็บเด้อ
จะไปบ้านหน้าพี่ปาก
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
รถไทยรถไทย รถไทยรอพอรอเรือพอพาน แล้วก็ไทย ไทยแลนด์นี่แหละ พอยอนี่แหละ
ขอขอแน่ขอแน่รูปหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค
มานะกินส้มตำกับอะไรดี
แหม
ทำบุญร่วมกับแม่หน่อย
อืมเห็นบุญร่วมนะ อาจารย์ตื่นหรือยังเนี่ย นอนหรือยัง
แซ่บผมชูรสไล่หล่ะ
ก็ตำขายก็ไม่แสบปะนี่
อุ้ยเดียว
ครับย่องอย่าฟอง
เปรี้ยวดีเปรี้ยวดี
เปรี้ยวดีอยู่ลูกไส้มา พอมาเข้มลูกไส้มาเปรี้ยวไป
เจอพอก็อยู่ภาษา
เอาแม่มาอ่านว่ามันเข้มมันบ่ได้เข้มเดี๋ยว
ไม่หนูให้แกใส่นั่นเพิ่มแกใส่พวกเข้าไปอีก
ที่สุดผงชูรสสามช้อน
นั่นไงข้าวต้มนู่น
นะ
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว
หน้านี่ถ้วย
เอาไปก่อน
โจ้ที่นั่งนั่ง เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่วัด
ไม่ต้องหลายเด้อ
เก่งว่ะคนเราถือสองอัน เอาอีกอันนึงดิ
ใส่หน้าผากแล้วอะ
พี่หมอกินแล้วบอก
พี่หมอว่ากินฮ้อนๆได้ช่วง เออไม่ต้องหลาย เดี๋ยวไม่หมดให้มาดีจ้า มาอยู่ไหนมานี่เหรอแม่ มานี่เหรอ โอ้
หนาวมากหนาวจน
เมื่อคืนนี่หนาวแห้งมันล้มไหม
หนาวหนาว
ถามถามแม่ เอฟ ซี อยู่ว่าเพิ่งจะหนาวหรือว่าหนาวหลายมื้อแล้วเพิ่งว่าเพิ่งจะหนาว
เมื่อคืนนี้สิบสอง
ลมมากเมื่อคืนเนี่ย
คืนนี้สิบสองนะ ตอนเช้าใช่ไหมตอนตีสามตีสี่ป่ะตีอะไรไม่รู้รู้แต่ว่านอนไม่ได้เลย
ตีสามอ่ะหนูตื่นขึ้นมาลมมาก
แต่เจ็บขาดโอ้ รู้อย่างนี้หาเรากินเยอะๆมันน็อก
เออ บอบอบอใส่
ผมก็ไม่กินน้ำ
อิ่มเลยยังพะลึป้าดพะลึสีคือกินเห็ดแท้
ส่วงเลยครับ
ช่วงเลยบัดนี้ มีแห้งขับรถเลยบัดนี้
พี่ขับรถเหรอ
ไม่หน่อยดิ
เจอรถในห้อง
อืม
ปรุงบะแสบเลย
ใส่น้ำตาล เอาต้มใส่ใส่น้ำตาล ซอส
หลังจากนั้นฤาษีก็เลยเสียอาการแค่ลงคลิป
หลังจากนั้นฤาษีก็สแต็กเขาอิ่มแล้ว
ข้างไปก่อนข้างไว้ ข้างไว้ ข้างไป ไปข้างไปก่อน ข้างสูงไปแล้วป๋าเอาน้ำกรดมาเสียบเถอะ
นางบอกได้ใจว่าได้แล้ว
แทบช็อกไม่น่าเชื่อ
บอกลูกบอกว่าแซ่บอีหลีทุกคนบอกว่าแซ่บแซ่บจริงๆแต่มันไม่มีอะไรกลับกินกลับไง
ขอยอกเอาใจ
รวมนางเอกนางเอก
ก็จังเจ้าตำเล่นๆนี่แหละ
ตัวส้มตำนะคะ
เห็นว่าอันนั้นเอาไปไว้เมื่อคืน
เดี๋ยว
เจ้าเฮ็ดเล่นเจ้าพักกันท้ายคลิปแล้วย่อย่อย่อเล่น
ลงไปเห็นด้านกวางเอเลี่ยอยู่ ผู้ใดเอายังมาให้เย้
ย่างไปสามรอบ เอาแล้วไปใส่แล้วยังมามาแต่ไอเบียร์ลืมมาไปอยู่ไปเฮ็ดอันนั้น
อร่อยไหมล่ะมา
ลืมมาไปเฮ็ดมาอะไร
ใครตามนะคะตามเองเหรอ
เผ็ดปะใส่พริกหน่อยเดียวนี่ก็เผ็ด
อร่อยไหมลูกชาย
กินอะไรตำแบบ
มองกล้องหน่อยสิคะ
ใจตำ
มียิ้มหวานมากไม่ได้ถ่ายหลายวัน สามวัน
ออนทัวร์อย่างเดียวใช่ไหม
ออนทัวร์อย่างเดียว
โอ๊ยกูก็บอกมึงใจเนี่ยเนาะ ให้กูก็กินด้วยเอา
เออ
นี่แล้วค่ะอ่าน
อร่อยค่ะนัว
อะไรอร่อย สาวสวย แห่งเมืองเบิร์นเบิร์นเบิร์น
บัวงาไม่งาม
ใหญ่อยู่บ้านแถวบ้านขำใหญ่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 
เดี๋ยวขออีกจักสิบนาทีนะครับเพราะว่า
เอ้า ขึ้นตำบลขามใหญ่เหรอ
เห็นนักกินกำลังแนว
แล้วอยู่นาเมืองเหรอ
แม่ขาแม่ครัว มันเฮียอ่ายมันเฮียมันเฮีย
บ้านเกิดขามใหญ่
เหรอแต่บ้านพี่สาวอยู่
พี่สาวอยู่ไร่หน่อย
อ๋อไร่น้อยสี่แยกเลี้ยวขวา
ครับผม
สี่แยกบ้านบ้านประดุกเลี้ยวขวา
พี่ เพื่อนพี่ที่ทำยูทูบมาหลายปีแล้ว
พี่ต้องได้นะไม่ได้มาเยอะแล้วมีดราม่าไม่ดราม่าเยอะเนาะ
ไปไปเลยูหลายนานแล้ว
เขาอยู่ไหน
ตอนหน้ามีลาบน้ำเล่น
โอ้โหพระเอกปามาถึงแล้ว มาทำเมื่อกี้เนี่ยทำอยู่
นี่เด้ไอ้วาด
ที่ทำไปแล้ว
วัด
เด้ลาบหมู
ลาบหมู
ทำไปแล้ว
เจอแล้วเหรอ
มานามานาพี่สิบอก
มี ตรงตรง
มานาพี่สิบอกเมื่อเช้านี่ปามีกับปาปามีกับปันปันเขาพายเรือนี่แหละคนเมืองเกือบแสน มานะกับลบไทยลงเลยลูก
ไม่
คนน่า
ล่ะ
คนน่าจะไม่ต่ำกว่าล้านวิว เออ
เอาเปล่าเอาเปล่า
ถ้ากระโดดน้ำ เรือนี้เรือนี้มัน
เอาเอาปลา
ว่า
โอ้ปลานิ่นมาเลย
ของนะเรือนี้
ปุ๊บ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 
ใครลงแล้วจะปัง ไม่เขาลงเรือคว่ำเลย บ่เลิกเรือ น้ำท่วมหัวเข้านี่ล่ะบ่เลิก ไปดูในคลิปพี่ดีสิ
ที่ไปห้องหานัก
สำหรับพี่น้องภาษาของฝ่ายสำหรับคลิปหน้าพอกันไหม
เปาลำ น้ำไม่ถึงเข่า